เพราะว่าคนไทยหนองคายก็รออยู่นะครับ ถวายเลยนะครับถวายเลยนะครับ ครับต่อไปชุดที่3นะครับ ขอเรียนเชิญเฮียนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวยังมีอีกชุดหนึ่งครับยังมีชุดหนึ่ง ขอบคุณนิรันดร์รัก ผู้จัดการสายตรวจคุกที่1แล้วก็ร้อยตำรวจเอกธงชัยศรีสัจนะนะครับ เชิญครับ ถวายเลยนะครับ ถ่ายรูปต้องแยกเขี้ยว ครับท่าน พันตำรวจโทสิริพงษ์พจริพงศ์นะครับมาอยู่เซอร์ซึ่งก็หาได้ยากนะครับโรงพักเล็กๆอย่างเราได้อย่างนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ถือว่าสุดยอดนะครับ ซึ่งโรงพักอื่นก็อยากได้แต่ยังไม่ผ่านนะครับ แต่ท่านก็ทำให้ผ่านได้นะครับถือว่าเป็นบารมีของข้าราชการตำรวจที่จะอยู่ประจำสภ.เซิมนะครับ ครับต่อไปท่าน หลวงพ่อเจ้าคุณนะครับท่านพระเทพวชิรคุณจะได้มอบ หลวง เรียกว่าเป็น หลวงพ่อวัดโพชัยนะครับรุ่นเพิ่มบารมีนะครับ หลวงพ่อวัดใสนะครับวัดโพชัยรุ่นเพิ่มบารมีนะครับให้กับท่านสวัสดิ์ ครับเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ไปรับก่อนนะครับไปรับ ให้หลวงพ่อเป่าให้สัก 3-4 ครั้งนะครับจะได้ขลังๆนะครับ รู้กันดีนะครับพวกเรา ทุกๆคนนะครับมีหลายรุ่นนะครับซึ่งก็ ปาฏิหาริย์นั้นไม่ต้องพูดถึงนะครับ เป็นคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดหนองคายเรานะครับ ท่านที่ได้ไปไว้บูชานั้น ไม่เสียหายนะครับทุกรุ่นนะครับมีประวัตินะครับมีประวัติมาทุกรุ่นนะครับ